สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เราจะไปดูฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้นะฮะ มาดูกันที่เกมแรกนะครับ โรม่ากับสตุ๊ตการ์ทครับฝั่งของโรม่าต้องชนะในเกมนี้นะครับ โรม่าเนี่ยนัดล่าสุดชนะโตริโนมา สองศูนย์ นะครับ ส่วนสตุ๊ตการ์ทก็ไม่แพ้ใครเลยเลยใน ห้า นัดหลังสุด แต่ว่าสะดุดเสมอยูโนเบอร์ลินในบ้าน ฝั่งของโรม่าโดยจันเปโรกัสเปรินีครับก็จะได้อีแวนฟูกุซันกลับมาหลังจากมีอาการบาดเจ็บครับขณะที่มาริโอเออร์โมโซพักประมาณ หนึ่ง เดือนนะเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็หายไปนะฮะก็อาเต็มดอฟบิกสเกเซลิกผู้นี้ลงสนามไม่ได้นะแนวรุกก็จะเป็นทางด้านลอเรโซเปเยกรีนีปาโลดิบาล่าแล้วก็อีแวนเฟอร์กูสันเกมรับก็จะเป็นจิโลก้ามันชีนีอีวานเอนดิก้านะครับเวสลีย์มานูโคเน่เล่นกลางกับมันคริสตันเต้พวกนี้นะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนสตุ๊ตการ์ทครับก็เซบาสเตียนอูเนสไม่มีเบลาเอลคานุสติดโทษแบนพอดีนะกลับมาจากทีมชาติก็ได้พักไปเลยพอดีนะแดนสกาดูนะครับลาซาโยวานโนวิชลงสนามไม่ได้ที่เหลือแนวรุกก็ชุดเดิมครับเดนิสอุนดาฟคริสฟูริตนะนิโคลัสนาตี้นะกลางก็อัตการคาราซองกับแองเจโลสติลเลอร์เหมือนเดิมเกมรับก็จะมีรามอนเฮนริชจับคู่กับฮูเลียนชาโบนะครับคู่นี้ก่อนเริ่มเนี่ยฝั่งทางโรม่าดูดีกว่าต้องชนะแต่ผมว่าบอลสูสีแล้วก็โรม่าจะปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บบอลไม่ค่อยแน่นอนด้วยสำหรับกัสเปรินีโอกาสออกเสมอสูงมองไปที่สตุ๊ตการ์ทไม่แพ้นะครับ